คลิปนี้ตินตั้นสองพี่น้องจะพาเพื่อนๆบินลัดฟ้าไปเที่ยวกันที่ประเทศฮ่องกงกันค่ะ ซึ่งทริปนี้เราเดินทางไปกันทั้งหมด สี่วัน สาม คืน ไปกันสองครอบครัว สมาชิกผู้ใหญ่ สี่ เด็ก สี่ เราเลือกใช้บริการของสายการบินเอมิเรตส์แบบชั้นประหยัด แต่อยากจะบอกว่าชั้นประหยัดของเขา แต่ดูแลเราดีมากๆ เหมาะสำหรับการเดินทางแบบครอบครัวที่มีเด็กเล็กๆ เพราะนอกจากจะมีหนังและเกมให้เด็กได้เล่นระหว่างบนเครื่องบินแล้ว เขายังมีของแจกให้เด็กๆได้ติดมือกลับบ้านอีกด้วยค่ะเราออกเดินทางจากสุวรรณภูมิกันประมาณบ่ายสอง ไปถึงที่สนามบินฮ่องกงโดยเวลาประมาณห้าโมงเย็น วันแรกของเราก็ยังจะไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะ เราก็แค่ไปเช็คอินเข้าพักที่โรงแรม เสร็จแล้วก็มาหามื้อเย็นทานกันใกล้ๆกับที่พัก ส่วนเรื่องที่พักที่เที่ยวฮ่องกงทริปนี้ เราเลือกพักกันที่โรงแรม King Hotel ย่านกลางใจเมืองเหยาหมาเตย ถือเป็นย่านยอดฮิตที่คนไทยชอบมาพัก เพราะย่านนี้อยู่ตรงกลางระหว่างมงก๊กและจอแดน อยู่บนถนนนาธาน ย่านสุดคึกคักของฮ่องกง ที่มีทั้งโรงแรมมากมาย ร้านอาหารอร่อยๆ แถมเดินทางไปที่อื่นๆก็สะดวกเช่นกัน เพราะโรงแรมอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟ เดินทางง่ายมากๆ อี พี แรกนี้จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศการเดินทางกันนะคะ แล้วก็รีวิวโรงแรมที่พักให้ได้ชมกันค่ะ พร้อมแล้วไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมกับน้องจะไปฮ่องกงกันครับ
เดี๋ยวตามไปชมกันค่ะว่าพี่ออสตินกับน้องไททันไปเที่ยวฮ่องกงกันจะเป็นยังไง ทริปนี้เรามาเที่ยวกับแม่นุ่นพ่อหนุ่ยเหมือนเดิมนะคะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านแมคโดนัลด์กำลังจะกินอาหารครับ
ต้องหาอะไรรองท้องก่อนเดินทางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดูหนูรันสิ bye bye เร็วหนูรัน หนูไอสิหนูไอ
ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ โอ้ย อีกแล้ว
ไตตัน อร่อยไหม
จำได้
เราไปสายการบินเอมิเรตส์ใช่ไหมครับ เดี๋ยวกำลังจะเช็คอินแล้ว
อืม
ไหนดูบ้านนี้บ้างดิ
ดีใจเหรอ
บายบายเร็ว
บ๊ายบายดีใจที่ขึ้นเลยครับ ไหนนั่งอยู่แล้วตา
ตื่นเต้นไหมครับ
ไปนั่ง
ไตตัน
หรอ
ใช่ตรงนี้ไตตันเข้าเลย ใช่ครับ ตันขยับข้างในตันข้างในข้างใน ไตตันครับ ขึ้นมาบนเครื่องบินแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขามีอะไรให้เราด้วยไหนไตตันบอกสิ
นี่คือหูฟังครับ
มีหูฟัง แล้วก็มี
ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
จะแกะเนี้ย
แล้วก็มีหมอนใช่ไหมครับ
เออ เดี๋ยวแกะแล้วครับ
แกะเลย
นี่ไงหูฟัง
ใส่ได้เปล่า
เดี๋ยวหูฟัง
เรือติวทำอะไรครับ เรือติวทำอะไรครับ เป็นไรลูก เครื่องบินขึ้น แล้วนะ ไททันเห็นก้อนเมฆไหม เห็นก้อนเมฆไหม
دعم قائمتنا على شبكة الواي فاي الخاصة بنا بدون شراء باقة واي فاي.
โอ้ เขามีอาหารเด็กให้ด้วยนะ ไททันดูสิ ไททันกำลังเพลิดเพลินกับการดูหนังการ์ตูน โอ้กินเจลลี่ก่อนเลยใช่ไหมครับ กินเจลลี่ก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า นี่แม่แกะให้แล้วครับ มีขนมปัง มีมี มีนม มีช็อกโกแลต มีขนมหวาน มีน้ำส้ม มีน้ำเปล่า เดี๋ยวขอแกะให้ดูหน่อยนะ ว้าว น่าทานมากเลยป้ากินไหม เมนูอาหารของเรานะคะ ก็จะเป็นข้าวพะแนงไก่ มีขนมปัง มีน้ำส้ม น้ำดื่ม ขนมหวาน แล้วก็สลัด รวมถึงช็อกโกแลต แม่ติ๋มคงไม่รีวิวนะคะ เพราะว่า มีไททันมาด้วย ต้องคอยดูแลน้องก่อน
Let's eat.
กินกันเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ไททันก็ดูหนังต่อ ไททันดูหนังเรื่องอะไรคะ
ไอโอครับ
บรรยากาศท้องฟ้าสวยมาก ไททันดูหนังจริงจังมาก มีความสุขมากๆเลย ไหนดูพี่อาตินหน่อยสิ เราทำอะไรพี่อาติน รอรถ รอรถไฟไปเทอร์มินอลใช่ไหม
โอ้ย
ขึ้นรถไฟไปไหนครับ
ฮ่องกงครับ
<laughs> อยู่ฮ่องกงแล้วตอนเนี้ย ผ่านตมมาได้แล้ว แล้วก็รอกระเป๋า อ่า ได้กระเป๋าแล้วแล้ว
ไตตันมาแล้ว ชมคริสเตอร์มีจริงไหม แม่คริสเตอร์มีจริงไหม
มีจริงค่ะ เราถึงที่ฮ่องกงกันแล้ว
เย้เย้เย้
<laughs> ไปต้านไปเร็ว พี่อาตินเป็นไงครับ พี่อาติน
สนุกครับ
เดี๋ยวเราจะไปไหนกัน พี่อาตินรู้เปล่า
เราจะไปหาโรงแรมครับ โรงแรมเราจะเป็นแบบไหนมาดูกันเลยครับ
เดี๋ยวต้องตามไปดูกันนะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปโรงแรมกันแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวเราเรียก Uber ไปกันนะ
ใช่ครับ
เรากำลังรอ
อะไรครับ
Uber มารับเราไปโรงแรมกันนะครับ
ใช่ครับ
ไตตันระวังรถนะ ห้องน้ำนะคะ นี่ก็จะมีชักโครกให้ มีอุปกรณ์ผ้าให้เรียบร้อย ดูโซนอาบน้ำ ห้องอาบน้ำเขาจะเป็นบานกระจกแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขามีผ้าม่านให้เราปิดให้เรา ส่วนมุมนี้ อ้าว ไหน พ่อหนุ่ย พ่อหนุ่ย <laughs> ไม่ใช่ พ่อดนกำลังสาธิตให้ดู ถ้าเรากลัวอาย กลัวเพื่อนเห็นก็ปิดผ้าม่าน <laughs> ก็จะเป็น feel นี้เลย อ่า แต่ถ้าใครอยากจะ open
มา
ก็
สองคนกับแฟนใช่ไหมชิว
ใช่ กระจกใสๆแบบนี้เลยเห็นกันเลย อ่า ส่วนมุมนี้ นะ อันนี้เป็นเตียงนอนนะคะ ห้อง ห้องนี้จะเป็นเตียงใหญ่หนึ่ง แล้วก็แยกออกมาอีกหนึ่งเตียงเป็นเตียงเล็ก อืม มุมกระจก ก็จะเห็นโซนตึกข้างล่างด้านข้าง
ๆด้านข้าง
อืม ตกแต่ง อืม อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ ตู้เย็น มีน้ำดื่มให้นะคะ เขาบอกว่าฮ่องกงน้ำดื่มแพงมาก โรงแรมนี้มีน้ำดื่มให้เราสามขวด จะมีทีวี ห้องกำลังเหมาะสำหรับ family เล็กๆค่ะ ครอบครัวเล็กๆ อ๋อ ขอสัมขอขอสัมภาษณ์ สัมภาษณ์พ่อหนุ่ยได้ไหม ตอนนี้เราอยู่ย่านอะไรอ่ะ
เอ่ออยู่ย่านใจกลางเมืองครับ ไม่รู้นะฮะ local มาก local มาก
ดูดูดู บรรยากาศ
very local ดูบรรยากาศนะ ดูบรรยากาศ
เหมือนเหมือนตลาดนัดแถวแถวชานเมือง แต่อยู่กลางใจเมือง
local มาก
แล้วก็อันนี้น้ำซุปกินกินแก้เลี่ยนไปก่อน
นี่ ไม่ใช่ อันนี้ไว้ล้างชาม
คือกินเสร็จไม่ล้างก็ลวกเอา
แต่มาจีนนี่ต้องนี่
อ่า มาจีนต้องนี่
ชิงเต่า
อ่า
ชิงเต่าอ่ะเดี๋ยวปิดปิดนะโฆษณา
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ นี่เขาก็จะมีให้กับแก้มมาหน่อยหนึ่งก่อน
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ที่นี่เขาจะไม่มีช้อนเลยนะคะ มีแต่ตะเกียบ
แต่เราหยิบช้อนเด็กมาไหมไม่มี
ไม่ เราพูดภาษาอังกฤษนะแต่ตอบแต่ตอบเป็นภาษาจีน
อ่าเด็กๆ
และ ที่ที่สำคัญคือคุยกันรู้เรื่อง
อ้าว เราแจกชามกับตะเกียบกันแล้ว ข้าวผัดมาแล้วจานใหญ่มากเลยข้าวผัดสำหรับเด็กๆ
เรารับผิดชอบกัน
จานใหญ่มากผัดหมี่ค่ะ ให้พ่อโดนชิม เขาเรียกว่าคะน้าฮ่องกงหรือเปล่า
ไม่รู้เรียกว่าอะไรมีแต่ภาษาจีน
อันนี้ต้องคณะฮ่องกงแล้วเมื่อกี้นี้ฮ่องกง
ใช่ไหมคะน้าฮ่องกงเนาะพ่อหนุ่ย
คณะฮ่องกง
รันชอบเมนูไหนคะ
ชอบเมนูไหนคะ ชอบเมนูไหน
ชอบน้ำโค้กมากที่สุด นี่พี่อตินติดใจปลามาก ใช่ไหมคะพี่อติน ดูสภาพ
ว่าปลา
ส่วน อี พี หน้าวันที่สองของทริปฮ่องกงพลาดไม่ได้นะคะ เพราะเราจะพาเพื่อนๆไปตะลุยไปเที่ยวกันที่ดิสนีย์แลนด์กันค่ะ ไปแบบจุใจเต็มวันตั้งแต่เช้าจรดค่ำฝากติดตามกันด้วยนะคะ ส่วน อี พี นี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ